นี่มันของขลังปราบวิญญาณที่คุณวิทย์ให้หนูใช้กับคุณดมตอนโดนผีสิงใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าแก้วขนเหล็ก ฉันอยากให้เธอเก็บเอาไว้
แม่บุญปลื้มของฉัน
ท่านเมคิน
พี่วิทย์เจอแล้วพี่ จะเที่ยงคืนแล้วพี่รีบสวดคาถาย้อนหลังเร็ว
แม่บุญปลื้ม จงมาใช้ชีวิตที่เป็นอมตะกับฉันซะเถอะ
ที่จะลองดีกับกูใช่ไหม
ไอ้ปีศาจหนิง แกอยู่ไหนเนี่ย
วันเวลาจะหมุนไปนานแสนนานสักเท่าไร อยากขอให้เธอมั่นใจ สัญญาจะอยู่รอที่ตรงนี้ถึงรู้เธอไม่กลับมา แต่ความรู้สึกจะไม่เลือนจากเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป
ตอนที่พี่ดมมาส่งหนิง ก็ไม่ได้ดูมีอะไรแปลกกว่าปกตินะคะ เพียงแต่อาจจะดูพูดน้อยกว่าปกติแค่นั้นเองอะค่ะ
แล้วหนิงไปเป็นลมหมดสติที่ไหน
ไม่รู้เลยอะค่ะ คือถ้าเจียบอกว่าหนิงไม่ได้อยู่ในงานก็ คงจะเป็นตอนที่หนิงไปเข้าห้องน้ำแล้วเป็นลมไป พี่ดมอาจจะมาเจอแล้ว คงพาไปโรงพยาบาลอะไรทำนองนี้ค่ะ
ไอ้ดมมันมาที่งานกับใครหนิงเห็นหรือเปล่า
พี่วิทย์คะ อย่าเพิ่งถามอะไรหนิงตอนนี้เลยดีกว่าค่ะ ถามไปหนิงก็จำอะไรไม่ได้ ให้หนิงพักผ่อนเถอะนะคะ
ต้องบอกสารวัตรเรื่องผีดิบตัวนั้น ท่านอยากนัดเจอคุณวิทย์เพื่อปรึกษาวิธีเล่นงานมัน
ขอโทษนะครับ ผมยังไม่พร้อมให้คำปรึกษา
ทำไม
เพราะผมเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่มันอยากเล่นงาน คุณได้ยินไหม มันเรียกผมว่าไอ้เที่ยง ซึ่งคือใครก็ไม่รู้ แต่ไม่ปล่อยผมไว้แน่ ดังนั้นผมจึงไม่อยากลากให้ทุกคนเข้ามาเป็นศัตรูกับมันอีก
แต่มันเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ตำรวจก็ตายได้เหมือนกัน และที่สำคัญ เรื่องนี้จะเป็นข่าวไม่ได้เลย
สารวัตรท่านทราบ การจับกุมผู้ร้ายที่ไม่ใช่มนุษย์แบบนี้เป็นครั้งแรกของกรมตำรวจ ทำอะไรต้องรอบคอบที่สุด
คุณใบตองคะ คุณรถส่งข่าวเรื่องคุณหน่องมาหรือเปล่าคะ
ส่งมาแล้วค่ะ เขายังไม่ได้สติ ตอนนี้หมอกำลังเอ็กซเรย์สมองอยู่
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าทำไมพวกเราต้องมาเจอเรื่องอะไรประหลาดๆแบบนี้ด้วย
แล้วนี่เราจะทำยังไงดีอะคะ
ต้องรอให้ดม ถ้ามันหลุดจากอำนาจครอบงำ มันจะต้องติดต่อมา
แล้วถ้า คุณดมไม่หลุดล่ะคะ
มันจะกลับไปหาปีศาจ ที่พยับเมฆ
สรุปว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าพี่ดมไปสวดคาถาที่ได้มาจากทิเบต
ใช่ครับ ถ้าไม่สวด วิญญาณนั้นก็ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้
ถ้าเป็นแบบนี้ พี่วิทย์ก็ได้คัมภีร์คาถานั้นมาแล้วอ่ะก็ทำลายมันทิ้งซะเลยสิคะ ผีตัวนั้นมันจะได้กลับไปเป็นศพเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ได้ครับ เรายังต้องเอาไว้ใช้สวดย้อนหลังเพื่อป้องกัน ไม่ให้มีวิญญาณเล็ดลอดเข้าไปหาหนิงได้ และคาถาเนี่ยต้องสวดกับคัมภีร์เท่านั้นนะ จำไปท่องเองเนี่ยจะไม่ได้ผล
แต่ว่าคาถานี้มันก็ใช้ได้ผลแค่วันขึ้น15ค่ำเท่านั้น แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าวันอื่นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับหนิง
เครื่องรางที่เธอใส่อยู่ มีอำนาจต้านทานมันได้ มันจึงไม่ง่ายนักหรอก ที่จะเข้าหาตัวเธอ ตราบใดที่หนิงจิตใจไม่อ่อนแอ ยอมรับมันเข้ามา เธอก็จะปลอดภัย
หนิงคงไม่เพี้ยนไปเปิดใจรับปีศาจเข้ามาหรอกมั้งคะ
นี่แหละชีวิตของข้าทาสบริวาร ที่อยู่ด้วยหยดเลือดของนาย เมื่อนายมันบาดเจ็บ เจ้าก็ต้องทนทุกข์ทรมานไปด้วย
จะพูดทำไม ในเมื่อเราต่างก็เป็นบริวารของท่านเมฆินเหมือนกัน
เมื่อก่อนใช่ แต่ตอนนี้ ข้าได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาแล้ว กลายมาเป็นศัตรูของมัน มาใกล้เคียงกับมัน
ถ้ามีอำนาจใกล้เคียงจริง แกคงจัดการเขาไปแล้ว ไม่มัวมาเสียเวลานั่งอยู่ที่นี่หรอก จริงไหม
ก็จริง แต่ข้าเห็นสภาพของเจ้า อดสังเวชไม่ได้ ข้าพานางมาพบเจ้าได้นะ
ไม่ต้อง ทนได้
ทำไมเจ้าถึงไม่จัดการกับไอ้เมฆินล่ะ ดูดเลือดของมันให้เลือดของมันมาอยู่ในตัวของเจ้า
ไม่มีใครทำแบบนั้นกับท่านเมฆินได้
ได้ ถ้าเจ้าอยากจะเป็นอมตะ อยากจะมีบริวาร และไม่อยากอยู่แบบนี้ไปตลอด
ลำเจียก ลำเจียก
คุณนม คุณนมเป็นอะไรคะทำไมดูแย่จังเลยอะ โดนปล้นมาหรือเปล่า
ฉันหิว
กินก๋วยเตี๋ยวไหมคะหน้าปากซอยเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวหนูไปซื้อมาให้
ไม่ ฉัน อยากกิน
อยากกินอะไรคะ
มาทำอะไรกันตรงนี้ครับ
อ๋อ นี่เจ้านายพ่อหนูเองค่ะพอดีว่าเขามาหาหนูเขาว่าจะ
ไม่เห็นมีใครเลย
ไอ้เพื่อนเลว ไอ้หัวขโมย
จริงๆนะสารวัตรกระสุนทำอะไรมันไม่ได้เลย
เอาล่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ตอนนี้เราต้องรีบไปคอนโดของคุณรมณีด่วน เพราะว่ารปภ.ที่นั่นโทรมาบอกผมว่า มีคนแปลกหน้ามาด้อมๆมองๆอยู่ ผมกลัวว่าเป้าหมายต่อไป จะเป็นห้องของคุณรมณี
ค่ะ
รอเรามา100 ปี นี่เขารอเรามานานขนาดนั้นเลยเหรอ?
ตรวจสอบดูแล้วไม่มีพิรุธอะไร ยามน่าจะระแวงไปเองนะสารวัตร ได้ค่ะ ตองจะสอบปากคำยามอีกที ค่ะ
ได้ยิงปีศาจทั้งที ก็ได้ใช้กระสุนอาคม เสียของจริงๆคาถาก็ใช้ไม่ได้ผล ตำรวจ ไม่รู้จักวิธีปราบผี
นั่นใครพูด ปรากฏตัวออกมาเดี๋ยวนี้ ถึงจะเป็นผีเป็นปีศาจฉันก็ไม่กลัว
ข้าก็อยากปรากฏตัวให้เห็นหรอกนะ ข้าทำไม่ได้
ฉันยังได้ยินเสียงแกพูดอยู่ อย่าดีแต่พูด ปรากฏตัวออกมา
จับใบตอง มีอะไรหรือเปล่าคะ
ยามที่นี่แจ้งมาว่า เห็นคนแปลกหน้าแอบขึ้นมาบนนี้ สารวัตรก็เลยส่งให้พี่มาดู
แล้ว เจอใครไหมคะ
ไม่เจอคน ได้ยินแต่เสียง คิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณอะไรสักตัวก็ได้ คุณหญิงควรสวมเครื่องรางป้องกันไว้ตลอดเลยนะ
ได้ค่ะ
ดูท่าคงจะพึ่งตำรวจไม่ได้ นางบุญปื้ม มันก็มีเครื่องราง ไปหาคนอื่นช่วยดีกว่า ออกมาคุยกันหน่อย แกคงไม่อยากนอนฝันหวานอยู่แบบนี้ตลอดไปหรอกนะ
แกเป็นใครอ่ะ ทำไม รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา เหมือนเคยเห็นที่ ใช่ ยิปซีที่ทิเบต นี่แกจะมาทำอะไรฉันอ่ะ
เฮ้ย อย่าคิดว่าข้าเป็นศัตรู ในทางตรงกันข้าม ข้าอยากเป็นพันธมิตรกับเจ้ามากกว่า
พันธมิตรอะไร
ข้าต้องการกำจัดไอ้เมคิน เพราะมัน เป็นคนจบชีวิตของข้า แทนที่จะส่งข้าลงนรก กลับสะกดวิญญาณของข้า ให้เป็นทาสรับใช้ของมัน
นี่แก ไม่ใช่คนเหรอ
แล้วถ้าข้าเป็นคน จะเรียกวิญญาณของเจ้า ออกมาคุยแบบนี้ได้นั้นเหรอ
แก ไม่ได้เป็นทาสเมคินแล้ว
ถูกต้อง วันที่มันโดนพลังแก้วขนเหล็ก อาคมของไอ้เมกินมันถดถอยลง ข้าจึงหลุดจากพันธนาการของมัน จึงเป็นอิสระ
แล้วทำไมไม่ไปผุดไปเกิด ยังวนเวียนรอล้างแค้นเมคินเพื่ออะไร
ข้าอยากจะขัดขวาง ไม่ให้มัน นำความมืดมนมาครอบงำในโลกของคนบาปนี้ ถึงข้าจะเป็นโจร ข้าก็มีคุณธรรม สูงกว่ามือปราบอย่างมัน
ถ้าแกต้องการกำจัดมัน ตอนนี้เมคินบาดเจ็บอยู่ ทำไมไม่อาศัยจังหวะนี้เลยล่ะ
ข้าเคยลองแล้ว ขนาดสภาพมันแย่กว่านี้ มันยังร้ายกาจอยู่ ข้าถึงต้องการตัวช่วยอย่างเจ้า
ฉันจะช่วยได้ยังไง เพราะฉันเองก็หยุดมันไม่ได้
ก็นั่นไง เจ้ากับข้า ถึงจะต้องเป็นพันธมิตรกัน ถ้าไอ้เที่ยง มันได้แก้วขนเหล็กกลับคืนมา บวกกับอาคมของข้า ไอ้หลวงเมคิน มันเสร็จเราแน่
จ้ะ